ข้อที่7นะครับ มาลีถักลูกไม้นะครับติดริมผ้าเช็ดหน้าซึ่งกว้าง30เซนติเมตรยาว40เซนติเมตรนะครับจำนวน5ผืนเขาต้องถักลูกไม้ยาวกี่เมตรนะครับ ครูวาดภาพเหมือนเดิมเพื่อให้เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับมีผ้าเช็ดหน้า1ผืนนะครับ นี่ เขาถักลูกไม้ติดผ้าเช็ดหน้าเวลาถักลูกไม้เนี่ยเขาติดตรงไหนเขาติดตรง ริมผ้าเช็ดหน้าถูกปะก็คือติดบริเวณตรงนี้นี่ไงลูกไม้ก็จะติดแบบนี้นะครับ นี่ลูกไม้ มาดูนะครับเขาบอกว่านะครับ กว้าง30เซนติเมตรนะครับก็คือตรงนี้กว้าง30เซนติเมตร นักเรียนสังเกตดูนะถ้าฝั่งนี้กว้าง30ฝั่งนี้ก็ต้องกว้างอะไรด้วย30เหมือนกันถูกปะ เพราะผ้าเช็ดหน้ามันเป็นรูปสี่เหลี่ยม นะครับยาว40เซนติเมตรตรงนี้40เซนติเมตรนะครับฝั่งตรงข้ามก็ต้องเป็น40เซนติเมตรด้วยเหมือนกันนะครับ โอเคนักเรียนดูนะผ้าเช็ดหน้า1ผืนนะครับต้องใช้ลูกไม้ยาวเท่าไหร่นะครับใช้ลูกไม้ยาวทั้งหมดนักเรียนต้องเอา30ถูกไหม บวกกับ30ฝั่งนี้บวกกับ40แล้วก็บวกกับ40อีกฝั่งนี้ถูกไหมจะได้อะไรจะได้ความยาวของลูกไม้ทั้งหมดนะครับดังนั้นนะครับครูจะเขียนว่า1ผืนนะครับ ต้องใช้ลูกไม้ เท่ากับนะครับ30นะครับ บวกกับ30ฝั่งนี้ แล้วก็บวกกับ40แล้วก็บวกกับ40อีกฝั่งหนึ่ง โอเค30บวก30ได้เท่าไหร่ ได้เป็น60คูณว่าตรงนี้แล้วกันนะ อันนี้ได้เป็น60โอเคนะ40บวก40ได้เป็น80 60บวก80เป็นเท่าไหร่ บวกกันเป็น140โอเคนะครับได้เป็น140หน่วยเป็นอะไรนักเรียนหน่วยเป็นเซนติเมตรซอจุดมจุด แต่อย่าเพิ่งตอบเพราะอะไรเพราะว่านี้กี่ผืนนะ1ผืนถูกปะแต่เขาทำ5ผืนก็ต้องเป็น5เท่าของ140นะครับดังนั้น5ผืน ใช้ลูกไม้ เป็น5เท่าของ1ผืนใช่ไหมก็เอา5ไปคูณกับเท่าไหร่ คูณกับ140นะครับ เอา5คูณกับ140นะเดี๋ยวคูณเลขตรงนี้ดูนะครับนี่ เดี๋ยวครูขอคูณให้ดูเลยนะครับ140นะครับคูณกับ5 5คูณ0ได้0 5 4 20ใส่0ทด2 5 1 5นะครับบวกอีก2เป็น7นะครับก็คือ700นะครับก็คือ700ดังนั้นนะครับตรงนี้เขาก็จะใช้ ผ้าลูกไม้ทั้งหมด700นะครับหน่วยเป็นอะไรหน่วยเป็นเซนติเมตร โอเคนะนักเรียนลองไปดู choice นิดนึงสิ choice เนี่ยสังเกตเห็นไหม มีแต่หน่วยเมตรหมดเลยถ้าจะตอบอะไร ตอบ7เมตรถูกปะเพราะว่ามันมีเลข7อยู่มาลองคิดให้ชัวร์นะครับเปลี่ยนจากเซนติเมตรให้กลายเป็นเท่าไหร่ให้กลายเป็นเมตรนะครับเปลี่ยนจากเซนติเมตรให้กลายเป็นเมตรนักเรียนดูนะ100เซนติเมตร จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่1เมตรใช่ป่ะ เหมือนที่เราเคยทำฉะนั้นเปลี่ยนจากเซนติเมตรให้กลายเป็นเมตรนักเรียนต้องหารด้วยอะไร หารด้วย100ถูกป่ะ100หารด้วย100จะได้เป็น1นะครับฉะนั้น700เซนติเมตร นะครับก็จะเท่ากับอะไร700หารด้วยอะไรเอ่ย หารด้วย100ใช่ไหมหน่วยก็จะกลายเป็นเมตรตามที่เราต้องการนะครับง่ายมากๆตัดศูนย์เลยตัดศูนย์เลยฉะนั้นข้อนี้นะครับเราก็ตอบ7เมตรนะครับ โอเคตอบข้อที่2นะครับ